บิล โกลเบิร์กตัดพ้อแมตช์สุดท้ายของเขาควรได้รับความเคารพ บิล โกลเบิร์กนะครับตำนานนักมวยปล้ำที่ได้เผยว่านะฮะเมื่อไม่นานมานี้ Triple H ได้ติดต่อมาหาเขาและได้คุยกันเรื่องแมตช์อำลาครั้งสุดท้ายของเขานะครับโดยกล่าวด้วยใจความว่าผมเนี่ยประหลาดใจมากที่มีสายโทรมาจาก Triple H ผมตัดสายทิ้งไปในครั้งนั้นเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นใครแต่พอเมื่อโทรมาอีกครั้งครั้งนั้นเราถึงได้คุยกันผมก็รู้สึกซาบซึ้งและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ Triple H ยังคงคิดถึงผมเขาก็บอกกับผมว่าเขาได้เห็นการสัมภาษณ์ที่ว่าผมยังติดค้างแมตช์อำลาครั้งสุดท้ายกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อยู่ก่อนที่ผมจะเลิกปล้ำอย่างไม่มีอะไรคาใจเขาจึงพูดกับผมว่าถ้าหากว่าผมยังปล้ำไหวอยู่เราก็ค่อยมาคุยกันถึงรายละเอียดผมก็จะบอกว่าแน่นอนว่าผมยังไหวมันคือบทพิสูจน์อะไรบางอย่างที่ผ่านมาและผมอยากจะทำมันให้จงได้ Triple H ได้ฟังเนี่ยก็บอกว่าใช่นายสมควรได้รับการเคารพแบบนั้นในแมตช์อำลาซึ่งผมเองก็เห็นด้วยผมเชื่อว่า Triple H พูดออกมาจากใจและเขาเองก็คิดว่าถ้านั้นเป็นสิ่งที่ผมต้องการจริงๆผมก็สมควรจะได้รับมันผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อแมตช์การปล้ำอำลาครั้งสุดท้าย